ถึงช่วงมุมข่าวเยาวชนนะคะ วันนี้พาไปดูความสามารถของเยาวชนตัวแทนภาคตะวันตกค่ะ ไปเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศ จนสามารถผ่านเข้ารอบเป็นตัวแทนภาคเข้าไปแข่งขันในระดับประเทศได้ ดูความสามารถของน้องๆในมุมข่าวเยาวชนค่ะ
มุมข่าวเยาวชนวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับมาดูความสามารถของน้องๆเยาวชนที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศนะครับเขาใช้ความรู้หลากหลายสาขาวิชานะครับไม่ว่าจะเป็นความรู้อย่างเช่นการสื่อสารภาษาไทยภาษาอังกฤษหรือว่าความรู้ในด้านต่างๆมารวบรวมกันจนปัจจุบันนั้นสามารถผ่านการแข่งขันเข้าไปในระดับประเทศได้แล้วน่าสนใจมากเลยครับ ความสามารถของเยาวชนตัวแทนภาคตะวันตกไปเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศจนสามารถผ่านเข้ารอบเป็นตัวแทนภาคเพื่อเข้าไปแข่งขันในระดับประเทศได้ น้องไอรินหนึ่งในตัวแทนที่เข้าร่วมการแข่งขันบอกว่าตนมีความสนใจด้านวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศซึ่งเป็นความสนใจโดยส่วนตัวอีกทั้งครอบครัวสนับสนุนทำให้เกิดความสนใจและสนุกกับสิ่งที่เรียนรู้ สิ่งสำคัญคือการจัดการเวลาในการเรียนต้องแบ่งเวลาให้ถูก ซึ่งโดยปกติจะเรียนหนังสือร่วมกับเพื่อนๆเล่นกับเพื่อนๆส่วนความสนใจด้านวิชาการก็จะใช้เวลาหลังเลิกเรียนบางส่วนมาอ่านหนังสือทำความเข้าใจกับสิ่งนั้นหากมีพื้นฐานภาษาที่ดีก็จะช่วยต่อยอดได้
หนูก็จะมีการอ่านหนังสือล่วงหน้า หนูไปอ่านของ หนังสือสสวท ของม หก ค่ะ จะมีเล่มวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ มีหนังสือของสสวทที่เป็นธรณี มีเล่มหนึ่งแล้วก็เล่มสองแล้วก็มีเล่มอุตุนิยมด้วยค่ะ อันนี้หนูก็ไปอ่านแล้วก็จดสรุปก่อนที่หนูจะไป แข่งขันค่ะ ในการเข้าอบรมแต่ละครั้งมันก็ แค่อาทิตย์สองอาทิตย์ละค่ะ แล้วก็ ต้องจัดการเวลาให้ดีมากๆค่ะ ในการ ที่จะ เอาความรู้เข้าไปแล้วก็ไปประยุกต์ใช้ต่อในการสอบอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึก ก่อนหน้านี้ก็มีอยู่แค่ คนหนึ่งจากพิสูจน์ที่ได้เข้าถึงรอบนี้อะค่ะ ของกาญจนบุรีหนูก็เลยรู้สึกเอ้ยหนู ถึง ขั้นของคนคนนั้นไปแล้วค่ะ หนูก็จะพยายามไปอีกต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และอีกหนึ่งคนซึ่งเป็นตัวแทนของภาคตะวันตกเป็นเยาวชนให้ข้อมูลว่าตนนั้นมีความสนใจด้านวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศในช่วงการแข่งขันหรือการเข้าร่วมในค่ายต่างๆในการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการตนรู้สึกว่าตนนั้นได้เติบโตขึ้นเรื่อยๆสามารถนำสิ่งที่สนใจไปต่อยอดอีกทั้งยังสามารถส่งต่อความรู้นั้นแก่ผู้อื่นได้อีกด้วย
พอดีว่าทางเพจนะครับเขาได้ลงข่าวเกี่ยวกับการเปิดรับสมัครครับแล้วทีเนี้ยเพื่อนผมไปเห็นแล้วก็ส่งข่าวมาในกลุ่มในไลน์กลุ่มครับ พอผมเห็นนะด้วยความที่แต่เดิมแล้วผมเป็นคนที่สนใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้อยู่แล้วครับผมค่อนข้างที่จะชอบผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวน่าจะลงครับเพราะว่าอยากได้ผลงานด้วยครับจริงๆแล้ว ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับว่าวิชาวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศเนี่ยมันคือเป็นวิชาอะไรมาก่อนไม่เคยรู้ว่ามันมีวิชานี้อยู่บนโลกมาก่อนก็เลยแบบค่อนข้างที่จะมือใหม่แต่ว่าพอผมได้เริ่มศึกษาเริ่มดูเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆครับวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศนะครับมันเป็นวิชาที่ศึกษาโลกและอวกาศโดยใช้วิทยาศาสตร์ในการศึกษาครับเป็นการมองไปยังสิ่งต่างๆในธรรมชาติแล้วดูถึงเอกรูปของมันครับแล้วก็มองย้อนกลับไปถึงสิ่งที่มันเคยเป็นมาก่อนแล้วก็อาจจะมองย้อนไปยังมองไปยังอนาคตของมันได้อีกด้วยครับก็ใช้ความรู้ค่อนข้างที่จะหลากหลายครับหลักๆก็จะเป็นด้านของฟิสิกส์เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะศึกษาในด้านของกายภาพของมันครับไปรวมไปถึงด้านของเคมีด้านของชีววิทยาก็จำเป็นที่จะต้องรู้ด้วยครับ
สิ่งสำคัญอีกประการน้องๆได้ให้ข้อคิดว่าเราทุกคนล้วนมีความถนัดความสนใจและความสามารถที่ต่างกันคนหนึ่งอาจเก่งด้านวิชาการแต่อีกคนหนึ่งอาจเก่งด้านกีฬาดนตรีศิลปะ ซึ่งทุกศาสตร์ทุกด้านล้วนมีความสำคัญที่จะช่วยเติมเต็มและขับเคลื่อนสังคมให้น่าอยู่มากขึ้น
ด้านของวิชาการนะครับเรื่องวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้จริงๆมันไม่ใช่แค่ศาสตร์และเดียวเท่านั้นที่มันยากที่แบบจะใช้ตัดสินคนอื่นว่า ถ้าคนที่เก่งเรื่องนี้มันจะเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนเก่งอย่างเดียวในด้านของวิชาอย่างอื่นอย่างศิลปะ หรือว่าดนตรีนาฏศิลป์อะไรพวกนี้ครับจริงๆศาสตร์พวกนี้มันไม่ใช่แค่การฝึกฝนอย่างเดียวแล้วเราจะเก่งมันมีทฤษฎีของมันมีหลักการอยู่ข้างในซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจเนี่ยแล้วเราเอาแต่ฝึกๆอ่ะมันก็จะไม่ทำให้เราเก่งขึ้นมาได้ครับถ้าเกิดว่าเราลองมาดูเนี่ยคนต่างๆที่เขาประสบความสำเร็จในด้านนี้ส่วนใหญ่แล้วมีแค่ไม่กี่คนแล้วแต่ละคนที่ได้เป็นถึงระดับนั้นน่ะเขาก็จะถูกเรียกว่าเป็นอัจฉริยะครับเพราะงั้นคน ไม่ได้เก่งในเรื่องเดียวครับ คนเรามันแตกต่างกันสมองโครงสร้างอะไรพวกนี้มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอยู่แล้วด้านของทักษะความสามารถเนี่ยคนเราเนื่องจากเกิดมาต่างกันมันก็ต้องต่างกันด้วยเพื่อที่จะได้มาเติมเต็มในด้านของศาสตร์ต่างๆเพื่อให้สังคมมนุษย์มันดีขึ้นสำหรับคนอื่นๆที่ไม่ได้เก่งในด้านของวิทยาศาสตร์โลกก็อาจจะเก่งฟิสิกส์หรือถึงไม่เก่งฟิสิกส์ก็เก่งภาษาหรืออะไรพวกนี้ครับผมคิดว่าคนที่ยังหาตัวเองไม่เจอเนี่ยก็ให้หาต่อไปแต่ว่าเราต้องรู้ด้วยว่าเราต้องไม่สูญเสียตัวตนของตัวเองครับเราต้องพยายามค้นหาสิ่งที่มันเป็นเราจริงๆสิ่งที่เราเกิดมาพร้อมกับมันแล้วก็สิ่งที่เราจะทำให้สังคมมนุษย์เนี่ยมันดีขึ้นได้ครับ
หนูก็มีส่วนที่หนูเก่งแล้วไม่เก่งด้วย อย่างเช่นวาดรูปเพื่อนหนูโอ้วาดเก่งมากอะไรอย่างนี้ หนูก็ วาดได้แค่ก้างปลาอะไรอย่างนี้ ก็ ไม่ต้องห่วง มันก็จะมีส่วนที่หนูทำไม่ได้แล้วคนอื่นทำได้แล้วค่ะ แล้วก็ส่วนที่คนอื่นทำไม่ได้แล้วหนูก็ทำได้เหมือนกันค่ะ
ทั้งนี้การแข่งขันโอลิมปิกวิชาการ วิทยาศาสตร์โลกและอวกาศ เป็นการแข่งขันหนึ่งใน สิบสอง สาขาของโอลิมปิกวิชาการ เป็นการแข่งขันประจำปีของนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษา เพื่อทดสอบความสามารถในสาขาวิชาธรณีวิทยา อุตุนิยมวิทยา วิทยาศาสตร์ สิ่งแวดล้อม และดาราศาสตร์
วิทยาศาสตร์โลกและอวกาศนะครับโอลิมปิกวิชาการเนี่ยครับก็เป็นหนึ่งในรายวิชาที่มีการแข่งขันกันนะครับจากนักเรียนทั่วโลกนะครับที่มาร่วมแข่งขันทักษะทางวิชาการกันนะครับก็หลายคนอาจจะคุ้นเคยในส่วนของคณิตศาสตร์โอลิมปิกวิทยาศาสตร์โอลิมปิกนะครับในส่วนของ วิทยาศาสตร์โลกและอวกาศนะครับก็เป็นรายวิชาที่บูรณาการรวมกันหลายๆหลายวิชานะครับก็ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ วิทยาศาสตร์พื้นฐานนะครับก็มีคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เคมีชีวะนะครับแล้วก็ในส่วนของวิทยาศาสตร์ประยุกต์ก็จะเป็นพวกธรณีวิทยา ดาราศาสตร์นะครับเป็นต้นนะครับซึ่งการจัดการแข่งจัดการแข่งขันครั้งแรกนะครับจัดขึ้นที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีจนถึงปัจจุบันนะครับ แล้วก็ เมืองกาญเองนะครับเคยเป็นเจ้าภาพในการแข่งขัน ระหว่างประเทศขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับโดยที่มหาวิทยาลัยมหิดลเป็นเจ้าภาพครับสำหรับนักเรียนนะครับ ที่กำลังศึกษาอยู่มัธยมศึกษาตอนปลายนะครับก็ เวทีโอลิมปิกวิชาการนะครับคือมีค่อนข้างมีหลายวิชานะครับงั้นพวกเราสามารถที่จะเลือกวิชาที่เราสนใจและก็มีความถนัดในการพัฒนาตนเองนะครับก็อยากให้ลองเข้าร่วมนะครับ สมัครสอบคัดเลือกนะครับเพราะว่าถ้าเรามีโอกาสได้ได้ติดค่ายวิชาการนะครับก็จะมีโอกาสที่การพัฒนาตัวเองนะครับเพิ่มศักยภาพที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็มีผลดีต่อการศึกษาต่อในปริญญาตรีครับ
การแข่งขันรูปแบบโอลิมปิกวิชาการนั้นมีหลากหลายสาขา ซึ่งนักเรียนที่สนใจสามารถเข้าร่วมการแข่งขันในค่ายต่างๆได้ เพื่อเป็นการเรียนรู้ต่อยอดสิ่งที่สนใจให้มากขึ้น อีกทั้งหากมีโอกาสผ่านในระดับค่าย ก็จะเพิ่มโอกาสนักเรียนให้ก้าวสู่รั้วมหาวิทยาลัยที่ต้องการได้ สิ่งสำคัญนอกจากการเรียนรู้และความเก่งเฉพาะตัวของเด็กกลุ่มนี้แล้ว จะเห็นว่าหากเรามีความสนใจในสิ่งที่เราชอบหรือถนัด และได้รับการส่งเสริมจากครอบครัวและสถาบันการศึกษา ก็จะช่วยให้ความรู้ความสามารถและความถนัดเหล่านั้น มาสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ครอบครัว สุดท้ายนำความภาคภูมิใจมาสู่ตัวของเราเองครับ คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าการใช้ทักษะความรู้ทางวิชาการนะครับหรือว่าทักษะความรู้ที่น้องๆเขาสนใจแล้วเนี่ยทำให้เกิดความสำเร็จได้นะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เด็กๆจะต้องนำไปใช้ก็คือเรื่องของการแบ่งเวลาแบ่งเวลาเรียนแบ่งเวลาเล่นให้เกิดผลนะทุกๆอย่างต้องไปควบคู่กันก็จะเกิดผลสำเร็จหากสนใจชอบในสิ่งไหนให้ไปในสิ่งนั้นครับ